เอาละครับผม สวัสดีครับ มาอยู่กับช่อง Tomนิตทำไปเรื่อย มา เลือกโต๊ะพิษตลอดนะคะผมเนาะ เลือกตัวหลุดพิษตลอด มีสองตัวตัวหลุดนี่ ตัวหนึ่งจะมาตลอด อีกตัวหนึ่งนี่ ลุดลุดมามาเนาะ โอ้โห เลือกตัวหลุดพิษตลอด ถ้าเลือกสองเนาะหมู่ว่านนี่ ตัวเด่นเฮาอีกตัวหนึ่งคือสอง ถ้าเลือกสองตัวหลุดกับเขาแล้วครับ โอ้โห ท่านผู้ชมก็จะหายไปเบิดละช่องเฮา แต่กะบ่เป็นหยังเฮากะสู้ต่อไปครับ คนคำนวณกะคำนวณลงคือเก่าอะครับผม ขึ้นอยู่กับมักบ่มักนำเนาะ ถ้ามาบางที่มักบางที่บ่มักอะเนาะ ประมาณนี้ เพราะว่าเฮาก็มาลงเป็นแนวทางให้คือเก่าแหละครับ เป็นแนวทางเลือก อีกทางช่องหนึ่ง เมื่อวานนี่ตัวรูดแปดมันมาขาเฮาเนาะ มันก็บ่ได้เด้เนาะ มันจะไปมาเล่เบิดเลย มันไปทางอื่นครับ ถ้าเฮาเลือกสองมันก็คงจะได้แล้ว สายรูดเฮาเนี่ย ตลอดตลอด มา บ่อยากเว้าหลายยายห่าง จีไปต่อหรือว่าพอส่ำนี้ แต่กะต้องสู้ต่อไป เนาะ มีได้มีเสียนะครับ มีได้มีเสียธรรมดาเนาะ ไป ยี่กีครับ ยี่กีบวกล่าหุ้น ยี่กีบวกล่าหุ้น วันพฤหัสบดี มันจะมีหวยลาวนำด้วยครับ แต่ว่าเฮาก็ลงลาวไปให้แล้ว มานี่แล้วแล้วแล้วมามามา มาเป็นกำลังใจหน่อยเร็ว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 มา มาเร็วเร็วเร็วมา แมวครับ แมวกำลังจะเดินมา ไปครับผม ยี่กีบวกล่าหุ้น ห้ากับเจ็ด วิ่งลูด ห้า ห้ากับเจ็ด วิ่งลูด เฮาบ่ได้อยากให้เล่นหลาย เฮาบ่ได้อยากให้เล่นทุกหุ้นนะครับ ถ้าพอ ถ้าหุ้นมันเข้าแล้วก็พอครับ ตามพอตามแล้ว ถ้ามักตัวใดวิ่งลูด หรือว่าจะลูดล่าง หรือว่าจะลูดบน หรือว่าแบบไหนก็จัดไปเด้อครับผม เป็นเพียงแนวทาง บ่ได้อยากให้เล่นทุกหุ้นเด้อครับ ถ้าเข้าแล้วก็หยุดพอครับผม ตามต้องตามนะครับผม จัดไปห้ากับเจ็ดวิ่งลูดครับ ยี่กีบวกล่าหุ้น ต่อไปครับมาเบิ่งผลกันจักหน่อยมันเป็นจังไดครับอาการเฮาสายเจาะก็กลัวจะเข้าให้กะสองสี่ กว่าจะเข้ากันนู่นแล้วครับผม วี ไอ พี มาพิเศษออกหนึ่งสามห้า ล่างออกสองห้าล่างออกห้าสอง ให้ตัวเด่นเฮาแปดกับสองหมู่ว่านนี่ครับแต่เฮาเลือกแปดตายครับ มันเป็นยังไง ฮะ อาการมันเป็นยังไงบอกหมอสิอาการแบบนี้ครับ นี่แหละครับผมเฮาต้อง เปลี่ยนคลิปบ้างเนาะเฮ็ดคลิปเบิ่งคลิปบ้างเนาะเบิ่งอาคลิปใหม่ๆบ้างเนาะเบิ่งแต่คลิปตัวเลขมันจะ เครียดครับเครียดเลขบ่เข้าเนาะ ฮานอยปกติเจ็ดห้าหก เจ็ดห้าหก ล่างออกสี่เจ็ดครับผมสี่เจ็ดกะ พวกเขาเนาะ มีปกตินี่รุดครับ มีสี่หก มีสี่สามสี่ จับไว้คือว่ามีสี่สามสี่เก้า สี่แปดสี่สอง ออกสี่เจ็ด นี่แหละครับ ประมาณนี้แหละตัวเลขของเฮา มันจับผิดไปตัวหนึ่ง ไปต่อครับผม ฮานอย วี ไอ พี เจ็ดสองสี่เข่าครับสองสี่ครับผม เข่าสองสี่ กว่าจะมาได้เนาะ ก็ วี ไอ พี แล้วครับผม ส่วนล่างออกศูนย์หก ศูนย์หกก็ยังไม่ศูนย์ก็ยังมาอยู่ครับ สายเจาะเข่าสุดท้ายแต่ว่าสายหลุดตายครับ แต่ว่าวันนี้ มันหลุดแล้วเฮาก็ยังต้องขอจับ สายหลุดไว้ มา ต่อกันเลยครับผม ให้กำลังใจเลยลูกอืม ให้กำลังใจเหรอนั่งลง มื้อนี้วันพระเด้ครับ วันพระ อย่าลืมไปทำบุญ นะครับผมวันพระ ไปครับ ฮานอยประจำงวดวันที่ยี่สิบแปดมกราคมวันพฤหัสบดีฮานอยอย่างเดียวพิเศษ วี พี ปกติ จัดไปครับผม วิ่งสายวิ่งสายลูดขอฟันธงที่แปด เพราะเหตุผล เมื่อวานนี่มันหลุดมือนี้มันต้องมาครับผม เมื่อวานนี่หลุดไปเฮาขอจับแปดไว้หนึ่งตัว ขอสายลูดเป็นแปดเลยนะครับผม สายลูดเฮามาขอแปดครับ เพราะแม่นโดนเขากัดมาอีกแล้วบ่นะ ไปจับ สายลูดแปดตัวแดงครับ แปดเจ็ด แปดเก้า จับคู่ครับ แปดสามแปดห้า ลูดแปด แปดเจ็ดแปดเก้า แปดสามแปดห้าจัดไปครับผมสายลูด ลูดแปดแปด แปดอย่างเดียว แปดของเฮาเมื่อวานนี่มันเป็นไปน้อย น้อย น้อยเวียดนามนะครับน้อยปลอมนะครับผมโอ้ยไปแต่น้อยปลอมทุกมือนะครับ ไปครับผมไปต่อกันเลย ตัวเด่น ตัวเด่นสองตัว เก้า แปดกับเจ็ด ตัวเด่นแปดกับเจ็ดฟันไปที่แปดนะครับ เจ็ดจับคู่ครับผม เจ็ดสาม เจ็ดห้า เจ็ดเก้า เจ็ดสามเจ็ดห้าเจ็ดเก้า จัดไปครับทำมักแนวทางของทางช่องเฮาครับผม เป็นแนวทาง แนวทางเลือกนะครับผมมาต่อกันเลยครับผม ห้า ตกกันครับ ห้าสาม ห้าเจ็ด เก้าสาม ห้าสามห้าเจ็ดเก้าสามครับผมตกกันเฮา ไปต่อกันเลยครับกับจับสามตัว เก้าแปดเจ็ด หกแปดเจ็ด ห้าแปดเก้า อีกตัวหนึ่งครับ หกแปดเก้าจับสามตัวไว้ครับเพื่อดวงดีเฮงๆรวยๆ ฝากให้กำลังใจกันไปครับวันนี้วันพระ แม่กะได้ เอา เอา ดอกไม้ธูปเทียนขึ้น เจ้าที่เจ้าทางขอให้เจ้าที่เจ้าทางบริเวณนี้เปิดโชคเปิดลาภเปิดดวงเปิดให้ท่านผู้ชมถูกหวย ขอให้ เลข เข้าอย่างที่ตั้งใจครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะครับ ที่มารับชมขอให้มีความสุขหลายๆรวยๆเฮงๆปังๆ เราต้องเปลี่ยน เปลี่ยนแบบ เปิดหูเปิดตาเบิ่งอันอื่นไปบ้างนะครับผมเนาะมันจะได้คลายเครียดครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้วันพระครับ แม่ก็ได้มา ไหว้ มื้อนี้วันพระครับผมแม่ก็ได้ มาไหว้เจ้าที่เจ้าทางขอโชคขอลาภนำเด้อครับผม เนาะ วันนี้วันพาขอให้เดี๋ยวก็แม่ก็ได้จะไปวัดต่อครับผม ไปทำบุญทำทานกันที่วัด อาบน้ำต่อไปกะ ได้ทำการมีอีกห้องพระครับบัดนี้ขึ้นไปห้องพระบ่
ขึ้นไปห้องพระ
ตอนเช้านะครับผม แม่ก็ได้ขึ้นไปห้องพระเตรียม นี่ค่ะแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า ตับ นี่ครับทำอะไรอ่ะ ฮะ ตัวนี้มันดื้อครับผม มันกัดคนนำมันธรรมดาได้ตัวนี้